ครับสนับสนุนมา4,000 บาทจบยกที่สองคุณกรบรรยายต่อไป ยกนี้ยกที่สองห้ามกระพริบตา เพราะว่าแมงจะเข้า ภักดีชุมพล ตำบลโข เป็นชัยภูมิบ้านพี่เมืองน้อง ตูดเข้าไป ตูดไปว่าขยับ ขวาอีกทีไม่ถึงเอ้ยมา1-2ต่อตี แรก แม่ดีใจลูกอยู่บน ขยับเข้ามาถีบไม่ถึง ไปถึงลูกนี้ ขวาหลุด มันไกลกันเกินไกลกันเกิน ไกลไกล อย่างนี้เนี่ย นักมวยมันต้องโซ่ใกล้ๆตอด1-0จะหลับตาไป ตีใครตี ตี ตี ตีตี และ ตี แยกแยก มีหูไหม มองอีกแล้ว ขยับใกล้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  เชิญ ขวาและขวาแลกกัน ใกล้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  ใกล้ใกล้ อย่างนั้นดิหมัด1-2เนี่ยเห็นไหมล่ะ อย่างเงี้ยแล้วตี ตี ตีใกล้ใกล้ แยก เป็นนักมวยไม่มาถอยมาเนี่ยเดินหน้าสู้กันใกล้ใกล้ ใกล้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 ขวาหลุด หมดยกเห็นไหมกูบอกแล้วแป๊บเดียว